แม่น้อยให้เบิ่งเขากำลังล้างตึก ใส่แรงดัน ใส่น้ำแรงดันสูงนะคะจากตึกเก่าๆสกปรกสกปรก ที่คราบเศษหิมะแน่ที่เหลือจากลงเหลือจากหิมะแน่ฝนแน่นะคะ นี่ค่ะ ถ้าไปจำได้บริเวณตึกของแม่น้อยอยู่นี่สีมันจะสกปรกมากมันจะเป็นสีเขียวๆเป็นคราบเขียวๆเกาะอยู่นะคะ เห็นไหมคะน้ำดำๆไหลลงมา แม่น้อยไทยให้บ่ทันนะคะน้ำดำๆไหลลงมาพุ่นน่ะย่อยย่ำยางอยู่ สะอาดแล้วค่ะ จากนั้นก็จะทำการลงสีนะคะ เช้าตอนแม่น้อยออกไปโรงเรียนนะคะเห็นบ่คะสะอาดสะอาดจากที่มันเป็นเขียวๆนี่เห็นบ่คะ คราบ <coughs> มันเก่าเนาะมันฝัง มันฝังแบบทั้งฝุ่น ทั้งอายนั่นอายนี่แล้วก็คราบน้ำฝน คราบหิมะที่มันอยู่มันสิเป็นเขียวคือขี้ไคลน้ำมันก็ฝังเขาใส่ไอ้ตัวแรงดันฉีด แล้วตรงนี้เดี๋ยวเขาก็ แซะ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 ขอบหน้าต่างนะคะแซะสีออกแล้วก็ใส่สีใหม่ นู่นค่ะเหมือนฝั่งนั้นก็เช็ดให้มันใหม่ขาว สะอาดงามตา นี่ร่องรอยของการล้าง ให้เบิ่งว่าเออเขาก็บ่ได้เฮ็ดนั่นเด้ค่ะเขาต้องเฮ็ดให้สะอาดสะอาดเมื่อซุสิ่งทุกอย่างทุกอย่างเขาจะปูผ้าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนสิทาเขาก็จะลากออกอีกเพราะนี่มันล่มนะคะมันล่มมันดีดมาใส่กันตอนเขาสิปูเขาก็สิทาเขาก็สิตอนอ่าเขาสิทาเขาก็จะปูให้มันเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะทาสี safety เขาดีที่สุดอะค่ะถึงหน้าต่างมา พูดจนสุด จนสุดเลยจ้ะ ห้องนอนแม่น้อยต้องอัน ปิดบานเกล็ดไว้จ้ะเพราะว่ามันแนมทะลุห้องครัวบ่ได้ปิดนะคะแล้วเดี๋ยวอาทิตย์นี้นะคะ เมื่ออาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าค่ะอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเขามาเขียนไว้แล้วว่าเขาสิมาปิดหน้าต่างเขานะคะ เริ่มตั้งแต่เมื่อวานจนฮอดมื้ออาทิตย์หน้าวันที่แปดเขาจะเริ่มไล่ปิดค่ะ เอาพลาสติกคลุมแล้วก็ปิด แล้วก็ติดสกอตเทปบ่ให้สีบ่ให้สีมันเลอะเขาจะลงมือทานะคะแต่ก่อนเขาสิทาก็ต้องปิด เอาพลาสติกติด ปิดทั้งหมดเลย แล้วก็จะปิดหน้าต่าง มันจะมีพลาสติกมาแล้วก็ติดหน้าต่างแล้วก็เอาสกอตเทป อ่าเหลือง เป็นไล่เหลืองดำนะคะติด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 ปิดให้หมด เมื่อเขาติดปิดหมดแล้วเขาจังสิเริ่มทาจ้ะ แม่น้อย บ่ได้ปิดผ้าม่านลงนะคะผ้าม่านมีค่ะแม่น้อยบ่ได้รูด มูหลีลงนะคะ เนี่ยเขาล้าง น้ำยังไม่ได้แห้ง safety ทุกอย่างเลยค่ะเล็กเลิกก็ให้ลูกกรงไว้อย่างดีนะจ๊ะ เขากำลังสิปิดหน้าต่างบ้านแม่ใหญ่น้อยค่ะ พ่อใหญ่ว่าถูกขัง kan inte titta ut kan titta kan se inga bra เขาติดพลาสติกนะคะ เพราะว่าเขาสิทาสี เพิ่นกำลังอั่นเบิ่ง รายการพิมานพินอยู่ แม่ย่างมาบอกเขาสิติดแล้วว่าซั่นก็เลยย่างมาเบิ่งนะคะ ของพ่อใหญ่ ถูกขังแล้วพลาสติกแล้วเรียบร้อยค่ะ Det plats ฮะ แนมข้างนอกบ่ได้นะจ๊ะแม่น้อยจะอยู่ในความมืดอีกจนกว่าเขาสิทาสีแล้ว อากาศข้างนอกก็ลมเป็นตาอีตนเขาเจ้าเฮ็ดลำบากนะคะเฮ็ดยาก กำลังติดอยู่นะคะ เรียบร้อย หายังบ่เห็นแล้วนะคะเดี๋ยวมารอดูว่าเขาจะปล่อยให้เราออกตอนไหน สีจะสวยแค่ไหนนะจ๊ะ เบิ่งบ้านแม่น้อย หลังจากติดข้างในแล้ว อันเรื่องเขาติดข้างในนะคะ แล้วมาเบิ่งข้างนอก หน้าต่างทุกบานโดนปิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่อาทิตย์นี้บ่น่าจะได้ทาดอกแม่น้อยคิดว่าเขาจะทาอาทิตย์หน้าพุ่น แม้แต่เก้าอี้เขาก็ห้ามนั่ง เห็นบ่คะเดี๋ยวสิมาเบิ่งว่าเวลาทาแล้วสีจะสวยปานใด แต่ว่าพ่อใหญ่บอกว่าอ่าตึกแรกมันจะเป็นสีเขียว ตึกที่สองมันก็จะเป็นสีแดง ตึกแม่น้อยก็จะได้สีแดง แต่ตึกริม จังสิได้สีเขียวเพราะเขาจะทาสีให้มันแมทกันนะนะคะก็เท่ากับว่าบ้านแม่ยายน้อยนี่หลังนี้จะได้สีแดง สีแดงก็จะออกมาสีแบบนี้ สีแบบนี้ สีเขียวก็จะออกมาแบบนั้น ตัวริมนะคะ ตัวริม ตึกริมนะคะ ฝั่งทางริมจะเป็นสีเขียว ส่วนเวิงนี่จะเป็นสีแดง ทาแล้วทาแล้วนะคะ เริ่มเข้าที่เข้าทาง แล้วโอเค Kanske snart kom i balkong อีกบ่นานคงเข้าไประเบียงหลังบ้าน เริ่มทาเป็นส่วนๆไปแล้ว แต่ว่าหลังบ้านมันทาตีกรอบแล้ว อ๋อ ไป เนาะเห็นบ่ได้แล้วสีแดง กลืนกันก็ทางนี้แล้วนะคะ เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างเข้าไปแล้วนะจ๊ะ สวยเขาเริ่มตีขอบหน้าต่างฮะอ๋อ แล้วคันยึกลุ้นปกคนละดม ซิตแห่ปะ อ๋อหอยงับลัด เพิ่นถามว่านั่งก่อนเพิ่นสิสูบยา อ๋อดมฮอเยอละนนทิ้งอีดอเลย เขาเฮ็ดหยังอยู่ในหน้าต่าง เขากำลังทาขอบสีขาวหน้าต่างนะคะ บุกมาแล้วนะคะ บุกมาแล้วหน้าบ้านหลังบ้าน ตอนนี้อยู่ในบ้านหายใจจะบ่ออกแล้วนะคะ เพราะว่ามันปิดไว้แล้วมันยังบ่เรียบร้อยเลยตอนนี้มื้อนี้เขาเข้ามายาแนวนะคะ ออกบ่ได้จ้ะเขาห้ามเข้าห้ามออกนะคะ เนี่ยเขาติดเทปไปแล้วเรียบร้อย พอสังเกต ให้ยืนให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวเขามาเบิ่งหลังจากเขาทาสีแล้วค่ะ ตอนนี้เขาปิด เอาถุงพลาสติกมากันบ่ให้สีมันอยู่ในห้องบ่ให้มันถึงติดกระจกเนาะ พื้นก็บ่ให้เปื้อนของเฮาเขาก็รื้อพรมเฮาไปกองไว้บนก่อนเฮ็ดแล้วเรียบร้อยเขาจะเก็บออกให้เฮานะคะ ที่แรกเขาสิย่างเข้ามาในบ้านบัดนี้เขาเปลี่ยนใจให้เฮาเปิดหน้าต่างนี่ให้เขานะคะ เขาปีนมาจากชั้นนั้นค่ะ จากบันไดลงมานี่นะคะ เห็นบ่คะ ตรงนี้เขาเหยียบ เดี๋ยวค่อยลุ้นว่าทาสีแล้วมันสิออกมาดูดีจั่งใดแต่ว่ามันก็ดีกว่านะคะ เพราะตึกเก่ามันก็สีบ่สวยเนาะ มันเย็นหลายกล้องก็อาจจะบ่ชัดในบางครั้งนะคะ เพราะว่า อย่าลืมว่าพวกกล้องพวกอิหยังโทรศัพท์ที่เราใช้ข้างนอกอะ ถ้าหิมะลงจั่งซี้อากาศเย็นๆมันน็อกค่ะ บางทีมันล็อกไปเลยเปิดปิดบ่ได้เลยนะคะ อันตรายค่ะ เกี่ยวกับแบตนำบ้านแม่น้อยก็ทาสีแล้วก็บ่รื้ออันนี้ออกจักเทื่อเบิดหน้าหิมะสิเอาออกบ่บุ ข้อย